เคยแอบจินตนาการไว้หรือเปล่าก่อนมาคุยกับเต้ยเนี่ยว่าแบบวินาทีที่เจอแม่มันจะเกิดอะไรขึ้น หรือมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็ สองแบบครับที่ที่ผมคิดไว้ที่ผมวาดไว้ในหัวก็คือสองแบบก็คือแบบ เขา ที่แบบอย่างดีๆเลยก็แบบว่าเออลูกอะไรงี้เป็นไงบ้างอะไรประมาณนี้
อืม
อย่างแย่ๆเลยร้ายๆเลยที่ผมวาดไว้ในหัวก็แบบว่า อืม คืออันนี้ก็คือแย่แล้วถ้าเขาอือโอเคแค่นี้
อ๋อก็แค่รับรู้
อืมถ้าแค่รับรู้ก็
อืม
ผมก็ อันนั้นผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าก็ก็ก็จะบอกว่าโอ้ครับแม่ก็ ก็ยังคำถามตั้งคำถามเดิมเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครับแล้วก็จะบอกเหตุผลเขาแหละว่าที่ตามหาก็คืออยากอยากหาอยากเจอว่าหน้าตาเป็นยังไง ครับอยากรับรู้เฉยๆว่าหน้าตาเป็นยังไงไม่ได้เรียกร้องอะไร
อืม
ครับ
นั่นแสดงว่า เราไม่เคยแอบคิดถึงโมเมนต์กอด กอดแม่หอมแม่กราบแม่อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
กอดเนี่ยมันมัน พี่เต้ยนึกออกไหมถ้าถ้าเขาไม่อยากกอดผมทำไง
กลัวเหรอ
<laughs> มันก็นิดนึงใช่มันก็คิดแหละว่าคือถ้าเขาไม่อยากกอดผมก็คือเขาเพิ่งมาหย่ากับพ่อเนี่ยตอน
คิด
อันนี้คือที่ ที่ แฟนแฟนใหม่พ่อเล่าให้ฟังผมฟังนะก็คือว่าเขาเพิ่งมาหย่ากับพ่อเนี่ยตอน น่าจะปีห้าหกเขาเดินทางขึ้นมาหย่าที่ที่นนท์คำถามแรกเลยในหัวผมก็คือว่าอ้าวแล้ว ทำไมไม่มีใครบอกอะไรผมแล้วทำไมเขาไม่ตามเขาไม่คิดที่จะแบบถามหาผมจาก
อืม
พ่อเหรอ
อ๋อ แล้วเราไม่ไม่แอบแบบถอดใจเหรอเออถ้าเขาเป็นแบบนี้ไม่ตามหาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ครับผมก็ยัง เอาจริงๆก็ยังหวังว่าเขาจะอยากเจอผมเหมือนที่ผมอยากเจอเขาอะแหละเอาจริงๆก็คือหวังหวังหวังข้างเดียวแหละว่าอยากเขาคงอยากจะเจอ
โอเคหมายถึงว่าณวันที่ได้ตั้งคำถามกับแม่ในวันที่เจอกันถ้ามันเป็นคำตอบที่เราแอบคิดไว้ในใจว่าแบบมันเป็นเรื่องดีๆนะได้สานสัมพันธ์กันต่อนะภาพฝันเหล่านั้นภาพกอดภาพกราบภาพหอมมันอาจจะตามมาอย่างเงี้ย
น่าจะน่าจะมาครับน่าจะตามมาครับ
โอเค รับความหวังไว้
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าจะ ยังไงนะ
ได้ได้ได้ครับพี่
ปฏิเสธหรือเปล่า
อ่า
เฉยๆหรือเปล่ายินดีหรือเปล่าหรืออาจจะเสียชีวิตหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับครับ
อาจจะต้องเตรียมใจไว้หน่อย
ได้พี่ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีข่าวร้ายสำหรับเรา
ครับผมได้พี่
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า